ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับรายการโชกุนทีวีนะครับเป็นรายการผ่านช่อง
เอาให้ขายจริงเนาะ ไปลงตอนนี้ไหม
Workpoint นะครับผม
โอ้ย
นี่ครับ
โคตรจับ
ผมก็เป็นคนดังคนหนึ่งครับแล้วเป็นคนหล่อที่สุดในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นคนหล่ออันดับ2ประเทศไทยครับ ชื่อว่า คุณชวมินนะครับ อันนี้ก็คนหล่ออันดับ3ประเทศไทยครับ ชื่อว่าคุณยานพัฒน์นะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ครับผมก็จะมาพาทัวร์เซ็นทรัลเวสเกตนะครับผม
จริงจังแล้ว ไปแล้ว
แฟมส่งวิดีโอด้วยเดี๋ยวกูไปลง YouTube
วิธีการมาเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
เปิดวาร์ป
ก็
เวิร์กพอยต์เนี่ยต้องไปตัดเสียงออก
นั่งรถ ไฟฟ้า MRI สายสีม่วงนะครับผม
เพราะว่าเขาจะด่า
เขาด่า
มาลงที่ตลาดบางใหญ่นะครับ
มันต้องเปลี่ยนชื่อหน่อยไปเวิร์กพอยต์
แล้วก็เดินข้ามสะพานลอยมาที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
เวิร์กพอยต์
ช่อง Workpoint นี่ ใครอยากถามค่าตัวผมนี่ผมค่าตัวทั้งหมด ถ้าจะไปก็เป็นหลักแสนนะครับผมหลักแสนนะครับ
ป่าเขาไปจ้างคนอื่นดีกว่า
เพราะไม่ถึงค่าตัวผมเยอะ ก็ผมเป็นเด็กอัจฉริยะครับผม เด็กอัจฉริยะครับ
ออกรายการด้วยประเด็น
ไม่เห็นอะไรฮะ
นี่ครับผมมีกล้ามด้วยครับผม
โชว์กราบแล้ว
ผมเป็นนายแบบครับผมเป็นนายแบบ
เดี๋ยวไปลงคลิปใหม่
โทษที
นี่
โอเคลาไปก่อนแค่นี้ผมถ่ายรูปก่อน
คลิปหลุดเดี๋ยวเจอคลิปหลุด
บ๊ายบาย